เปิดซองมานะคะคุณผู้ชมคะ กลิ่นกระแทกจมูกมาก คือหอม หอมคล้ายๆผงมะนาวอะค่ะ มีซองกันชื้นเข้ามาทุกซองนะคะ แล้วนี่ก็เป็นเหตุผลนะคะว่าขันติพริกอบกรอบเนี่ยสามารถเก็บได้นานถึง สี่ห้า เดือนอะ ดูสิ มากินขันติพริกอบกรอบไปด้วยกันค่ะคุณผู้ชมขันติพริกอบกรอบค่ะ เผ็ดน้อยที่สุดในสามโลก อร่อยที่สุดในสามชาติ หูแค่สโลแกนนี้ก็อยากชิมแล้วค่ะคุณผู้ชมคะ แล้ววันนี้นะคะก็มีมาให้ชิมถึงสามรสชาติเลยค่ะ มีรสขันตินะคะ รสต้มยำ แล้วก็รสชีสค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะ น้องติเขาใช้พริกที่เป็นเกษตรอินทรีย์ค่ะคุณผู้ชมคะ กระบวนการการผลิตนี้ไม่ใส่สารบอแรก ไม่ใส่สารกันบูด หรือแม้แต่ผงชูรสใดๆทั้งสิ้น เรียกได้ว่าสะอาดปลอดภัยค่ะเอาละค่ะ ไปลองชิมกันดีกว่า เลือกรสแรกมาเลยค่ะ รสที่น้องเขาบอกว่าอร่อยที่สุดคือรสขันตินั่นเอง เคล็ดลับนะคะ ควรแช่เย็นและใช้ช้อนตักจะทำให้อร่อยมากขึ้น มาค่ะ ตอนนี้ช้อนพร้อมแล้ว มาเลย แล้วแอปก็เพิ่งเอาออกมาจากตู้เย็นเลยนะ รับรองว่าทำตามขั้นตอนของน้องแน่นอน เขาบอกว่าพริกเนี่ยค่ะคุณผู้ชมคะ อยู่ในซองแบบนี้นะ ได้ถึง สี่ห้า เดือนทีเดียว คุณผู้ชม ยังไม่ได้ชิมนะ แต่ว่าตอนนี้น้ำลายไหลมาก มีซองกันชื้นเข้ามาทุกซองนะคะคุณผู้ชมคะ โอ้แค่เสียงช้อนกระทบนี่ก็รู้สึกแล้วแหละว่ากรอบ เดี๋ยวโชว์ก่อนนะคะว่าดูสิ มีผง น่าจะเป็นผงเครื่องปรุงอะนะคะ แล้วก็มีงาด้วย น่าทานมากๆ มากินขันติพริกอบกรอบไปด้วยกันค่ะคุณผู้ชมเอาไปเลย หนึ่งพัน คะแนนค่ะ คือว่าเต็มพันไม่หักเลยนะคะ คืออร่อยมากค่ะคุณผู้ชมคะ แล้วก็เผ็ดน้อยมากๆอย่างที่บอกจริงๆค่ะ เผ็ดน้อยที่สุดในสามโลก ฟันธง คุณผู้ชมคะ หอมกรอบมากๆค่ะ มันหอมเหมือนพริกทอดอ่ะ เออ แต่มันมีกลิ่นของงาทอดด้วยนะ ถ้าใครเคยกินแบบพริกทอดทั่วๆไปเนาะ มันก็จะเป็นเค็มๆหวานๆ แต่อันนี้มีรสเปรี้ยวเข้ามาด้วยค่ะ มันก็เลยทำให้รสชาติเนี่ยกลมกล่อมค่ะ เรียกได้ว่าเพลิดเพลินเหลือเกินเลยแหละ อร่อย อร่อย อร่อยมากเลยค่ะ คุณผู้ชมคะ แอ้รู้แล้วว่าทำไมน้องเขาถึงบอกว่าให้ใช้ช้อนในการตักกิน ดูสิเห็นไหม ถ้าเราใช้นิ้วนะ สองนิ้วเราจะหยิบได้แค่ประมาณนี้ ถ้าใช้ช้อนนะ เห็นไหม ความที่เขาเป็นคำใหญ่เนี่ยค่ะ มันฟินมากค่ะคุณผู้ชมคะ ความกรอบมันจะทวีคูณสิบเท่าอ่ะ ของแบบเนี้ย ต่อมาเป็นรสต้มยำนะคะ ไปชิมกันเลยค่ะ โอ้ มีใบมะกรูดออกมาด้วยค่ะคุณผู้ชม นี่คือหนึ่งซองนะคะ โหเยอะนะ เต็มชามเลยอะ กลิ่นหอมแบบหอมเหมือนต้มยำจริงๆค่ะคุณผู้ชม มาลองเลยแล้วกันนะ อืม น่ากินอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่นี่อุ้ยใบมะกรูดเยอะมากค่ะ เอานะเอานะชิมเลยนะ อืม อืมหยุดไม่ได้อร่อยจริง คุณผู้ชมคะรสนี้อร่อยมากค่ะ เปรี้ยว เปรี้ยวรสต้มยำเลยอะค่ะ คือมีกลิ่นของเครื่องเทศอะค่ะ มีกลิ่นของเอ่อใบมะกรูดตะไคร้อะไรลักษณะเหมือนเรากำลังกินต้มยำเลยอะ <laughs> น้ำลายไหล อืม อืม อร่อยจริง รสนี้ต้องลองค่ะอร่อยมาก คือถ้าจะไม่ได้กลิ่นพริกเลยนะอันเนี้ยเหมือนกินต้มยำจริงๆอ่ะ อืม ฟินมาก ชอบรสนี้อ่ะ อร่อยอ่ะใครที่เป็นสาวกชีสนะคะต้องไม่พลาดรสนี้ค่ะเป็นรสชีสค่ะเป็นคีโตนะคะไม่มีไขมันทรานด้วยนะคุณผู้ชม แล้วทั้งซองนี้นะคะก็มีแคลอรี่เพียงแค่เก้าสิบกิโลแคลอรี่เท่านั้นเอง อืมหอมชีส มา ดูกัน อืม เอาละค่ะลองชิมนะคะชิมให้ดูนะ
อันนี้รสอะไรรสชีสเหรอ
รสชีสค่ะคุณผู้ชม อืมหอมชีส มัน หอมค่ะเค็มๆนิดๆอืมอืมรสนี้ก็อร่อยค่ะ อืม หยุดไม่ได้อร่อย อืม ชอบทุกรสบอกเลย คุณผู้ชมคะสุดท้ายนะก็ขอขอบคุณนะคะขันติพริกอบกรอบนะคะเดี๋ยวแอจะแปะลิงก์ช่องทางจัดจำหน่ายนะคะไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะก็สามารถสั่งซื้อได้นะคะเป็นเพจของน้องขันติค่ะ
ชื่อเพจว่าขันติเมอร์แมนนะคะ ก็เข้าไปสั่งซื้อกันได้เลยนะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นส่งฟรีด้วยนะคะ ถ้าซื้อสามซองขึ้นไปค่ะคุณผู้ชม
คุณผู้ชมคะวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ
แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ รับรองว่าจะมีสาระดีๆเมนูเด็ดๆมาฝากอยู่เสมอค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ